วันนี้จะไปซุบซิบ ซุบซิบ เดี๋ยวจะไปซุบซิบกันที่ดานัง อุณหภูมิตอนเช้าเฉลี่ยอยู่ที่ 19 องศาเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่สุวรรณภูมิประเทศไทย
ก่อนออกเดินทางเราต้องกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้ก่อนเลยครับ พระพุทธมหาวชิระบารมีศรีสุวรรณภูมิ
ดีเลยไปอีก 10 นาทีจ้ะ ตอนนี้ถึงสนามบินนานาชาติดานังแล้วครับ ดานัง International Airport
Get away. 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 Anywhere you wanna go. Get away. I will go. Feel okay, you make me. Anywhere you wanna go. Feel okay, you make me. Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go. Get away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 .
Get away. Anywhere you wanna go. Get away. I will go. You can you make me?
ตอนนี้ไปมาถึงที่ บนเขาบานาฮิลแล้วนะครับ เป็น ในส่วนของ Sun World นะครับ ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ข้างบนนี้ไม่ว่าจะเป็น แฟนตาซีพาร์คครับสวนสนุกที่ร่มนะฮะรวมถึงหมู่บ้านฝรั่งเศสอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ รวมถึงมีอยู่ด้านหลังไปเนี่ยเป็นโบสถ์สมัยโกธิกนะครับ สมัยฝรั่งเศสปกครองเวียดนามอยู่ ครับบรรยากาศดีครับ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 22 องศานะครับกำลังสบายๆเลยครับด้านบน ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปครับกำลังดีเลยฮะขึ้นมาที่แรกก็เสื้อยืดธรรมดาครับ แต่พอมาด้านบนแล้วมีลมด้วยมีอะไรด้วยก็ต้องใส่แจ็คเก็ตกันหน่อย เพื่อเป็นการป้องกันนะฮะเดี๋ยวไม่สบายครับ เสื้อกันหนาวก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะฮะ ปกติวิวตรงแถวๆนี้นะครับ ก็จะเห็น วิวภูเขา เห็นกระเช้าปูน เห็นวิวรอบๆฮะ แต่วันนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอก นะรอบๆตัวไปนี่เป็นหมอกหมดเลยนะฮะทุกท่าน นะ ดีอ่ะ ฮู้ ฮู้ บานาฮิลดีจังเลย อากาศดีมากๆเลยครับที่นี่ บานาฮิลดานังประเทศเวียดนามครับ ไม่เลยเสียวเยอะไหม ตอนนี้อุณหภูมิก็เฉลี่ยอยู่เท่าเดิมนะครับ 22 องศา แต่ว่าหมอกลงมาเรื่อยๆฮะ ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตกแต่อย่างใด แต่ว่าก็มีละออง ลองน้ำมาจากฟ้าเขาเรียกว่าฝนหรือเปล่า นี้เขาเรียกว่าลานเบียร์ฮะ เป็นเบียร์พลาซ่าครับ ก็จะมี สวนกรีกอยู่ใกล้ๆครับ เป็นสวนน้ำ แล้วก็จะมีด้านหลังเนี่ยก็จะมีลานดนตรี เป็นดนตรีสดนะครับ มีทุกๆชั่วโมง เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะครับ เรียกได้ว่าเดินบนเขาบานาฮิลเนี่ย ทั้งวันก็ไม่หมดนะครับ เพราะว่ามีจุดให้ถ่ายรูปนั้นเยอะไปหมดเลยฮะ อากาศก็ดีครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจ มาสูดออกซิเจนเข้าปอด แบบพาโนรามาเลยครับ 360 องศาที่นี่เลย บานาฮิล เวียดนาม ตอนนี้ไปก็ยืนอยู่บนบานาฮิลนะครับ ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 1,487 เมตรนะครับ ก็อากาศโดยรวมเนี่ยก็ สบายๆฮะไม่ถึงกับเบามาก ไม่ต้องใช้ถังออกซิเจนแต่อย่างใดครับ ร่างกายก็ปกติดีฮะไม่มีปัญหาอะไร เด็กๆก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็สามารถขึ้นมาเที่ยวบนเขาได้ครับ ก็สามารถนั่งกระเช้า เรียกว่าเป็นกระเช้าไฟฟ้า สายเคเบิลเดี่ยวที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ ก็มีระยะทางเนี่ยร่วม 5.8 กิโลเมตรเลย นั่งกระเช้าก็ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีครับ ก็มาถึงบนเขาบานาฮิลนี้แล้ว และแล้วตอนนี้ไมค์ก็มาอยู่ตรงสะพานมือนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าสะพานมือทองคำบอกเลยครับ มองไม่เห็นมือเลยฮะเบลเลอร์เลยเห็นไหมขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วเนี่ยทุกท่านครับข้างหลังไบร์ทนี่คือสะพานมือทองคำครับ ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ครับ ถ้าไม่ได้มาเยือนที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงครับ วันนี้หมอกหนาไปนิดฮะแต่ก็ได้บรรยากาศที่สดชื่นเลยนะครับผม ที่นี่ครับสะพานมือบานาฮิลดานังประเทศเวียดนามครับ
Feel okay, you make me get away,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  get away. Anywhere you wanna go, get away. I will go. Feel okay, you make me anywhere you wanna go. Feel okay, you make me, yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go. Get away, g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 et away.
Get away. Anywhere you wanna go. Get away. I will go. Feel okay, you make me. Anywhere you wanna go. Feel okay, you make me. Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go.
หิวแล้วต้องหาอะไรทานกันหน่อยครับ ด้านบนมีบุฟเฟ่บริการด้วยนะครับ ก็จ่ายรายหัวเข้าไปครับ ซึ่งอาหารก็มีหลากหลายเลยนะครับ เป็นอาหารบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ มีอาหารหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเวียดนาม อาหารไทย อาหารเกาหลี อาหารฝรั่งนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ ตกแล้วหัวแล้วก็ประมาณไม่เกิน 600 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ
นี่ครับเฝอเวียดนาม อันนี้เป็นเฝอเนื้อครับ
Feel okay, you make me get away. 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 Anywhere you wanna go. Get away. I will go. Feel okay, you make me. Anywhere you wanna go. Feel okay, you make me. Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go. Get away. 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 Anywhere you wanna go. Get away. I will go. Feel okay, you make me. Anywhere you wanna go. Feel okay, you make me. Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go. Feel okay, you make me. Feel okay, you make me. Get away.
Get away. Get away. Get away.
เรามาลุยกันต่อตัว Alpine Coaster ครับ ซึ่งเป็นรถไฟเหาะหรือรถรางเลื่อนที่เราสามารถควบคุมความเร็วด้วยตัวเองได้นะครับ เรามาท้าทายกับแรงโน้มถ่วงของโลกกันครับ
Get away. Get away.
พร้อมแล้วครับ Alpine Coaster
Feel okay, you make me get away. Get away.
Alpine Coaster ดานังบานาฮิลประเทศเวียดนาม นี่ครับ ยามเช้าหน้าชายหาดเมืองดานังครับ เป็นชายหาดหมีเควจะมี ปลาสดๆ กุ้งสดๆ มาแล่ขายตรงนี้เลยฮะ อรุณสวัสดิ์เมืองดานังครับ ตอนนี้ไปอยู่ที่ชายหาดหมีเควถือว่าเป็นชายหาดที่ขาวสวยแล้วก็หน้าหาดเนี่ยยาวถึง 33 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้นเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจยามเช้ายามเย็น ของผู้ที่ชื่นชอบทะเลเป็นอย่างมากเลยนะครับ ด้านหลังของใบเนี่ยจะเป็นในส่วนของจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้จะสวยแค่ไหนครับขณะนี้ที่ดานังเนี่ยก็เวลาประมาณ 5:20 น.ครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะ กำลังส่องแสงมาแล้วครับลำไรลำไรเลยครับ ด้านซ้ายมือนู้นนะมุมเห็นไฟสีส้มๆนั่นนะครับนั่นคือองค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดหลินดึงนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน
Feel okay, you make me get away. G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 et away.
ตอนนี้อยู่ที่วัดหลินอึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ไปอยู่ที่วัดหลินอึ๋งนะครับ เมืองดานังประเทศเวียดนามครับ ด้านหลังไบค์จะเป็นเจ้าที่วัดนะครับ ซึ่งก็พักอาศัยอยู่ที่นี่นานแล้วครับ สังเกตจากไซส์และขนาดได้ครับ โอ้โห น่าจะหลายกิโลนะฮะ แล้วก็มีบัดดี้ <laughs> เจ้าหน้าที่วัดครับ มีทั้งหมูแล้วก็หมาครับ ที่นี่วัดหลินอึ๋ง ดานังประเทศเวียดนามครับ ทุกการเดินทางย่อมมีจุดสิ้นสุดนะครับ เมืองดานังนั้นถือว่าเป็นเสน่ห์แห่งทิศบุรพา เป็นเมืองตากอากาศที่เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจฟื้นฟูสภาพจิตใจของเราได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ จากเมืองไทยเนี่ยเดินทางใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษๆเราก็จะมาถึงเมืองดานังนี่แล้วนะครับ ใครอยากมาสูดอากาศบริสุทธิ์มาชมเมืองเก่าที่ฮอยอัน สนุกกับการล่องเรือกระด้งที่หมู่บ้านกัมทาน ก็อย่าพลาดที่จะมาสนุกสุดเหวี่ยงกันแบบนี้นะครับ รับรองได้ว่าสนุกจนลืมบ้านเลขที่ของเราไปเลยล่ะครับท่านผู้ชม ในตอนหน้าไบรท์จะไปซุบซิบทัวร์ที่ไหน อย่าลืมติดตามมาตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ